ทุกอาชีพจับต้องได้ ทุกเพศทุกวัยจับต้องได้ ไม่มีเครดิตเนี่ยยินดีต้อนรับ มีเครดิตเนี่ยสบายเลยออกง่ายอนุมัติภายใน 1 วันทำการเท่านั้นเอง ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย ของสวยมีอยู่จริงนะครับ ในชาตินี้ไม่ต้องกลัวไม่มีวาสนาที่จะได้ออกรถเป็นของตัวเองนะ มีแน่นอนถ้าเกิดมาออกที่ปฏิพัทธ์ออโต้ตัวนี้สีส้มนะฮะสีโฆษณาเลยตัวนี้หายากมากนะครับ เป็น GK โฉมสุดท้ายรถปี 2019 นะครับ สีส้มเดิมๆของแต่งมี เดี๋ยวตัวนี้จัดการให้ไม่มีการบวกเพิ่มด้วยแม้แต่บาทเดียวนะฮะแจ๊สเนี่ยเป็นตัวรถยอดนิยมสำหรับในทุกเพศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย หรือว่าอยู่ในระดับการทำงานในกี่ปี หรือว่าเป็นการผ่านโปรหรือว่าเป็นการเริ่มงานใหม่ มันก็เหมาะสำหรับทุกแบบเลยครับ นี่คือรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน และไม่มีคำว่าตกรุ่นจริง ๆ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคุยกันแบบในภาษาเพื่อนนะ เฮ้ย ผมว่ากำลังจะออกรถอยู่สักคันหนึ่งแจ๊สสิ แจ๊สสิ แจ๊สสิ นี่แหละฮะเราจะได้ยินกันในหมู่วงเพื่อนบ่อยมากนะครับ ในตระกูล Honda เนี่ยแจ๊สเนี่ยมียอดขายที่ดีมากในอีกตัวหนึ่งรุ่น ถ้าเกิดใครมีการติดตามและจำกันได้นะครับ GKRS เนี่ยโฉมสุดท้ายที่เป็นตัวหน้า Minor Change มีอะไรบ้าง ไฟจะเป็น LED หมดแล้ว พร้อม Daylight เห็นไหมครับ ส่วนตัดหมอกจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนธรรมดา กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้ RS ตัวนี้คือแท้เลยนะครับ แต่มันจะมองจากด้านนอกอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านในด้วย แต่คราวนี้เนี่ยสีเนี่ยมันเป็นสี signature เลยสำหรับตัวโฆษณานะครับ ใครที่ได้ดูในตามโทรทัศน์ในช่วงปีประมาณ 2019 ตอนนั้นเนี่ยจะเห็นสีนี้โดดเด่นมาเป็นอันดับแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างฮะ ในรหัส L15Z นะครับ คือถ้าเกิดตัวแจ๊สเนี่ยมันจะมี 2 แบบ L15A แล้วก็ตัว L15Z นะครับ เราจะได้ยินตัวเครื่องยนต์ในบล็อกนี้ก็คือจะมีเป็น Mobilio นะครับ แล้วก็จะมีเป็น BRV City นะฮะ ตัวที่ยังเป็นเครื่อง 1,500 อยู่นะครับ คือมันจะเป็นตัวบล็อกเดียวกันอย่างนี้แหละ แต่มันจะอาจจะทำแรงม้ากับตัวแรงบิดอาจจะทำมาไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นออโต้แบบ CVT นะครับ แจ๊สเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเราเล่น Paddle Shift จะเล่นได้กี่ speed เล่นได้ทั้งหมด 7 speed นะครับ เครื่องเดิม เกียร์เดิม ไส้ในเดิม ไม่มี map ไม่มีแต่ง ไม่มีแก้นะครับ สวยใหม่กิ๊บกิ๊บและสีเดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอย่างส้มเนี่ย มันจะเป็นสีที่ดูง่ายมากสำหรับการซื้อแจ๊สมือสองเนี่ยวิธีการดูจะซื้อเนี่ยดูยังไงรถตัดต่อไหม รถมีชนหรือเปล่ารถผ่านการจมน้ำมาหรือเปล่าเดี๋ยวตรงนี้แนะนำให้นะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะอันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดของเดิมเป็นแบบนี้นะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงหน้าจะไม่มีแต่มันจะเป็นฉนวนกันความร้อนที่อยู่หลังแผงเครื่องยนต์เพราะนั้นตรงนี้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเขาเปลี่ยนใส่ฝาคาร์บอนนะครับมันก็จะทำให้ตัวความสวยงามแล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องตัวความร้อนได้ดีขึ้นเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยมัน pure แล้วก็บางนะครับแต่มันแข็งแรงคือมันจะเป็นแบบนี้ตรงนี้เนี่ยบอกก่อนว่าอันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ นะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ ซื้อไปแล้วเนี่ยพบเจอว่ารถชนมายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแต่ยังไม่พอในเรื่องตัวการ service ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องของเหลวในตามจุดต่างๆน้ำยาแอร์น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกจากการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลยที่แตกต่างจากมือหนึ่งมันก็เหมือนมาซื้อ Honda มือหนึ่งดีๆคันหนึ่งนี่แหละนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวสเต็ปด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนด้วย แจ๊สเนี่ยเป็นรถที่คิดอะไรแล้วแบบนึกอะไรไม่ออกเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบตรงกระแสหรือว่าเอาแบบไม่ตกยุคเนี่ยก็ต้องเป็นแจ๊สแต่ก่อนเนี่ยที่เราเห็นกันก็จะมีเป็นอะไรฮะซิตี้วีออสนะครับแต่พอคราวนี้เนี่ยรถที่มันมีการเลิกผลิตไปแล้วนั่นก็คือจะเป็นตัวรุ่นนี้เพราะนั้นมันเลยได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันมือสองมันก็มีเยอะครับแต่คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าสภาพจะเป็นยังไงตัวนี้มันก็มีหลายโฉมฮะแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าอยากได้ปีใหม่ปีเก่านะครับและตัวนี้ก็มีหลายคันนะฮะอันเอามาขายในราคาจับต้องได้ผ่อนหมื่นเดียวนะครับส่วนล้อเนี่ยตัวนี้เบิกใหม่นะครับเป็น RE 30ก้านยกตัวนี้ขอบ15ยางเปลี่ยนใหม่4เส้นเป็น195 50นะครับข้างหน้าจะเป็นดิสผ้าเบรกเปลี่ยนหมดแล้วคู่หน้าคู่หลังเปลี่ยนหมดแล้วส่วนตัวรถเนี่ยช่วงล่างไม่ได้มีการแก้ไม่ได้มีการจัด fitment เป็นช่วงล่างเดิมทั้งหน้าและก็ตัวด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างถ้าเกิดเป็นตัว RS จะเป็นสีดำเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวสีดำเป็น No Black นะครับแล้วในจุดเด่นของลักษณะรถทรงซิ่งซิ่งแบบนี้เนี่ยมันจะ slope ลงไปนะครับพอเวลามันจะ slope ลงไปจากตัวเสา A เนี่ยมุมกระจกต่างๆสามารถมองเห็นออกมาทะลุได้ไม่ได้เป็นตัวแผ่นสีพลาสติกสีดำมาแปะบดบังวิสัยทัศน์ในการมองอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแล้วก็ตัวภาษีพรบป้ายวงกลมเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ไม่ต้องกลัวมันจะหมดอายุเดี๋ยวตรงนี้จัดการให้ทั้งหมดไม่มีค่าดำเนินการนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันนิดนึงฮะ คือถ้าเกิดอย่าง GKRS เนี่ยเราดูกันไปหลายครั้งแต่ในแต่ละครั้งมันก็จะเป็นคนละคลาสสีกันนะครับภายในเนี่ยคุมในโทนสีดำมีใส่ไฟ ส่องตรงใต้เท้ามาให้ นะครับซิ่งซิ่งเลยนะสำหรับตรงนี้ก็ออกเป็นในแนวแบบสายซิ่งไปเลยนะครับพวงมาลัย multi นะฮะพร้อมกับ cruise control ใช้งานได้ตามปกตินะครับ paddle shift พอเวลาเราจะเล่นเป็นตัวเกียร์สปอร์ตสามารถเล่นจากหลังแป้นพวงมาลัยตรงนี้ได้เหมือนกัน จอ touch screen พร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็จะมีเป็นแอร์ที่เป็นแบบออโต้และก็เลขดิจิตอลมาให้ พร้อมกับ Engine Start นะครับ Airbag ABS เบาะหนังสีดำได้มาครบหมดเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดยังกังวลนะครับ อันจะให้ดูในส่วนตัวโครงสร้างตรงนี้ เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คสวยเลยนะครับ คือถ้าเกิดอย่างรถมือสองเนี่ยหรือว่ารถที่มันเคยมีการโดนอะไรมาก็แล้วแต่และมีการทำมาอาร์คใหม่เนี่ยเราต้องเอามือลูบ นะครับถ้าเกิดลูบไปแล้วรู้สึกมันคมเนี่ยเราต้องมีการเปรียบเทียบทั้งฝั่งนี้แล้วก็ตัวฝั่งนู้น แต่ถ้าเกิดเราจะดูจากด้านนอกอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มันต้องดูจากตัวซอกด้านในข้างหลังด้วย เพราะว่าถ้าเกิดพอเวลารอยเชื่อมเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อมจากด้านนอกเขาจะเชื่อมจากตัวด้านในนะครับ แล้วก็มือลูบดูว่าสีมันสากไหมมีความสากกว่าปกติหรือเปล่าอะไรอย่างแบบนี้ เพราะอย่างส่วนใหญ่เนี่ยรถที่ไม่ได้มีการโดนมานะฮะเขาจะไม่มีการเก็บสีตรงนี้อยู่แล้ว เขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนประตู หรือว่าอาจจะมีการทำสีเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง แล้วก็พวกยางขอบประตูอะไรพวกนี้นะฮะไม่มีแตกไม่มีฉีกนะครับ ไม่มีร่อนด้วยซ้ำรถมันใหม่ใช้งานมาน้อยนะฮะและสีอย่างพวกนี้ถ้าเกิดมันมีการทำใหม่เนี่ยในจุดใดจุดหนึ่งจะเกิดการด่างทันทีนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะสำหรับ RS จะมีแบบนี้มาให้ คิ้วกันสาดก็ติดมาแล้วนะครับล้อหลังก็เหมือนกับตัวล้อหน้าไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก พวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่ต้องมีติดกับตัวรถ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยวัยรุ่นจะชอบกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรืออาจจะโตมาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันบอกเลยนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็น LGBTQ อันยินดีรับทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะอยู่กินด้วยกัน หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส ยังไม่ได้มีการทำสมรสเท่าเทียม มันจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่อันไม่สนอันไม่รู้ทุกคนเท่ากันหมด เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดอย่างเป็นชายรักชาย หญิงรักหญิงและอยากมีแจ๊สไว้ใช้ขับไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเดินทาง หรือมีความสุขสบายในการเดินทางมากขึ้น ไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องไปรอบขสไม่ต้องไปรอรถขนส่ง ไม่ต้องไปยืนรอเป็นชั่วโมง มีของตัวเองจะไปไหนก็ได้ตามใจฉันต้องการ แจ๊สสีส้มคันนี้เหมาะกับท่านมากนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกติดหมดนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกตรงที่ 3 นะครับ เสาอากาศก็จะเป็นแบบ shark fin ตัวกล้องมองหลังมีนะ แต่อันนี้จะมีการใส่เพิ่มมาก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด เพราะว่าอย่างปกติเนี่ยสำหรับ GK ที่มันเป็นตัว RS มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ มันจะมีแค่ตัวกล้องมองหลังมาให้อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยพอเวลาเราเห็นอาจจะมีการติดมาแล้ว 2 จุดนะครับ ก็อาจจะมีการซื้อเพิ่มจากมือหนึ่งตอนออกป้ายแดงครั้งแรก คราวนี้เดี๋ยวเปิดดูตัวด้านท้ายกันนิดนึงครับ เป็นแบบปุ่มกดนะ ไม่ใช่เป็นแบบมือง้างนะครับ ด้านท้ายเนี่ยเสาท้ายเดิม เห็นไหมฮะ เสาท้ายเดิมเลย พวกยาง sealer เนี่ยมันก็จะเป็นสีเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวยาง sealer เล็บจิกต้องเป็นรอยนะฮะไม่มีการโป้อะไรแบบนี้มาอยู่แล้วแน่นอนน็อตนะครับสีก็ต้องไม่เยิ้มนะถ้าเกิดยังเป็นตัวน็อตที่มันอาจจะมีการขึ้นสนิมเนี่ยแล้วเขาอาจจะมีการแต้มสีเนี่ยคือสีมันจะเยิ้มนะครับก็คือหมายความว่าถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นตัวสีด้านพอเวลาน็อตมันขึ้นสนิมเขาเอาสีไปแต้มด้วยเหตุผลอะไรก็ต่างๆนานาตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวสีเงาไปเลยเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการไล่ระดับสีเงาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะไล่ขึ้นไปแล้วมันก็จะมาเงาในช่วงด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นกรรมวิธีที่มีการผลิตมาจากโรงงานคือมันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่เป็นในฝีมือที่เราอาจจะมาก่อสร้างเหมือนสร้างบ้านสร้างอาคารสร้างตึกอาคารพาณิชย์อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่คนละอย่างกันนะฮะรถเดิมสนิททั้งคันสวยๆใหม่ๆแบบนี้อันเนี่ยหวังว่า GK เนี่ย ตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะว่า ลูกค้าอยากจะเห็นแบบเยอะๆแบบเป็นกองทัพ แต่ถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะไม่ได้มีสีส้มคันนี้แค่คันเดียวนะครับ อันไม่ได้มี GK สีส้มคันนี้คันเดียวอันมี GK ให้เลือกเยอะมากตอนนี้มากกว่า 10 คันด้วยกันอยากได้แบบไหนเนี่ยสกิปบอกมาได้เลยแต่ทำไมถึงต้องเอาคันนี้มาแนะนำก่อนเพราะว่าตัวนี้เป็น RS เป็น GK Minor Change และเป็นสี Signature ตัวนี้เอาไปในราคา 519,000 บาทครับอันขอเรียนให้ทราบเลยว่าแจ๊สปี 19 GK RS สีส้มพร้อมของแต่งแบบนี้ในราคา 519,000 บาทไม่แพงแน่นอน ทุกอาชีพจับต้องได้ ทุกเพศทุกวัยจับต้องได้ ในช่วงของพนักงานบริษัทหรืออาจจะเป็นข้าราชการเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะมากจับต้องได้ เพราะว่าอย่างแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างไรได้ซื้อคนเดียวไม่พอใช้คนค้ำคนกู้ร่วมนิดเดียวจบเลยและอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับรถปี 19 เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าดอกเบี้ยมันแพงอันต้องบอกแบบนี้มือสองมันจะได้เปรียบกว่าป้ายแดงตรงที่ว่าไม่ต้องดาวก็ได้ดอกเบี้ยดีๆได้ นะครับขึ้นอยู่กับว่าอย่าติดแบล็คลิสต์ก็พออย่าติดล่าช้าก็พอไม่มีเครดิตเนี่ยยินดีต้อนรับมีเครดิตเนี่ยสบายเลยออกง่ายอนุมัติภายใน1วันทำการเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดสนใจนะฮะโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 089-110-4954 เบอร์นี้จำเอาไว้ถ้าเกิดคุณจะซื้อแจ๊สให้นึกถึงที่ปฏิพัทธ์ออโต้เบอร์นี้เบอร์เดียวซื้อกันได้ทั้งครอบครัวซื้อกันได้ทั้งจังหวัดซื้อกันได้ทั่วประเทศโทรติดต่อมานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ